สวัสดีค่ะ ชื่ออิสราแพงศรีนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สำนักพิมพ์บ้านและสวน เป็นตำแหน่งกองบรรณาธิการอาวุโสค่ะ แล้วก็มีร้านชื่อ Chubby Chic Garden ค่ะ วันนี้นุ่นจะมาทำกระถางแตก ที่เราไม่ปล่อยทิ้งนะคะ เราเอามาปลูกต้นไม้ ด้วยต้นไม้ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นซักคูเลนต์คือไม้อบน้ำนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ลองเข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะ Chubby Chic Garden ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเห็นของจริงหรือเข้ามาพูดคุยก็ลองมาพบกันที่ K Village ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ของสัปดาห์ที่ สาม และ สี่ ของเดือนค่ะ